สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการพับเหรียญโปรยทานอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้น ความยาว สี่สิบ เซนนะคะ ใช้สีแดงสองเส้น แล้วก็สีขาวสองเส้นนะคะ จากนั้นก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัดเฉียงเฉียงแล้วก็ทบครึ่งค่ะ เริ่มต้นด้วยสีแดงนะคะ สีแดงสอดสีขาว ก็สีแดงทับสีขาว สีขาวสอดสีแดง ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำเหรียญมาวาง แล้วก็พับสีแดงที่อยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาทั้งสองเส้น พับเส้นที่อยู่ฝั่งขวา พับมาทางซ้าย เส้นที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็พับขึ้น ส่วนเส้นที่อยู่ด้านซ้าย เราก็จะสอดตรงนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับมาด้านหลัง ด้านบนมีสองเส้นนะคะ ทุกด้านมันจะมีสองเส้นนะคะ เราก็เริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เอาแค่เส้นเดียว สอด แบบนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับมาด้านหลังอีก เราจะเริ่มฝั่งขวามือนะคะ มันจะมีสีแดงสองเส้นอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ เราก็เริ่มพับเส้นที่อยู่ขวามือนะคะ พับไปด้านหลัง พับไปด้านหลัง ให้มัน ให้มัน ให้ ให้ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ม้วนกลับแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอด มันก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เริ่มสีขาวจากทางขวามือนะคะ เราพับมาทางขวามือนะคะ แล้วก็ม้วนแบบนี้เลยนะคะ อย่างเวลาเราพับมาขวามือเสร็จนะคะ มัน มันก็จะตรงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ม้วนแบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็สอดต่อไปก็เป็นสีแดง ทำเหมือนเดิมค่ะ พับมาทางขวานะคะ มันก็จะเป็นเส้นตรงนะคะต่อไปเส้นสุดท้าย เส้นสีขาวนะคะ ทำเหมือนกัน พับมาทางขวานะคะ แล้วก็ม้วนกลับแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แต่ละด้านมันจะมีสองเส้นนะคะ มันจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวนะคะ เส้นที่สั้นให้เราพับไปทางข้างหลังแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็พับไปทางข้างหลังอีกรอบนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือพับไปข้างหลังสองรอบนะคะ จากนั้นเราก็จะมาสอดด้านหลังตรงนี้นะคะ ค่ะ พับหนึ่งครั้งไปข้างหลัง พับสองครั้ง แล้วก็สอดนะคะ ต่อไปสีแดง อ่ะ พับไปข้างหลังสองรอบนะคะ แล้วก็สอด เส้นสุดท้าย พับสองรอบ พับไปข้างหลังสองรอบ แล้วก็สอด อ่า ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มเก็บปลายริบบิ้นนะคะ ก็คือพับมาข้างหลังนะคะ อ่า พับไปข้างหลังนะคะ มันจะมีเส้นสั้นใช่ไหมคะ เราก็พับเส้นสั้นพับขึ้น พับขึ้นข้างบนนะคะ อ่า พับขึ้นข้างบน แล้วก็สอด เราจะสอดตรงนี้นะคะ มัน มันจะทะลุแบบนี้นะคะ เราจะสอดด้านบนลงมานะคะ สอดตรงนี้นะคะ มันจะทะลุนะคะ จากนั้นเราก็ตัดทิ้ง ค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งหมดทั้งสี่เส้นนะคะ ค่ะ ครบทั้งสี่เส้นแล้ว อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะ เราก็จะตัด ตัดปลายริบบิ้นนะคะ อ่า เราจะตัดเฉียงๆนะคะ จะตัดพยายามตัดให้มันเส้นเล็กที่สุดนะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆการตัดตกแต่งใครจะตัดยังไงก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ อ่า ใหญ่หน่อยก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ ได้แล้วค่ะ เพื่อนลองไปทำดูนะคะ สีที่เราชอบนะคะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ